Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เผยสเปค Redmi K เจ็ดสิบ Ultra จัดเต็มด้วยชิป Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ตัวท็อปสุด และมี จี พี ยู แยกเล่นเกม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมได้ที่ หนึ่งจุดห้า เค ครับ วันนี้ทาง Xiaomi ได้จัดงานแถลงข่าวครั้งใหญ่ในประเทศจีน ฝั่งมือถือนอกจากจะมี Xiaomi Mix Fold สี่ และ Mix Flip สี่ มาเผยโฉมแล้ว ทางด้าน Redmi เค เจ็ดสิบ Series ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่มาตามนัดนั่นก็คือ Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra กับฮาร์ดแวร์ที่ใส่มาให้แบบเต็มสูบเทียบชั้นเรือธง โดยจะให้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ตัวท็อปสุดในปัจจุบัน พร้อมกับ จี พี ยู แยก ดี วัน สำหรับคอเกม ในราคาที่อาจทำให้หลายคนต้องขยี้ตามอง โดยราคาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนั่นเองครับ โดย Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra จะมาพร้อมกับจอ OLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค มีส่วนที่หนาที่สุดของขอบบางเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นครับ จะมาพร้อมกับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และทำความสว่างสูงสุดได้ที่ สี่พัน นิต และยังจะรองรับการแสดงผลทั้ง เอช ดี อาร์ เท็น Plus เอช ดี อาร์ Vivid และ Dolby Vision และจะให้สีเที่ยงตรงตามมาตรฐาน Delta E และ เจ เอ็น ซี ดี นอกจากนี้จุดที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือ Panel จะเป็นแบบ สิบสอง บิต ขับสีได้มากถึง หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านสีเลยทีเดียวครับ โดย Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra จะเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus ซึ่งแต่เดิม จี พี ยู ที่ติดมาพร้อมกับชิปก็จะขึ้นชื่อถึงความทรงพลังอยู่แล้ว แต่ทาง Xiaomi ยังไม่หนำใจพอเลยจัด จี พี ยู แยก ดี วัน มาให้เพิ่ม โดยจะควบคู่ไปกับระบบระบายความร้อน สาม ดี System Cooling ขนาดใหญ่ โดยมีการการันตีว่า Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra จะสามารถรันเกมกระแสหนักๆที่ฮิตๆระดับท็อป ยี่สิบ ได้แบบลื่นไหล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เลยครับ โดยความละเอียดหน้าจอในโหมด Super Frame Rate จะมีเกมที่รองรับในอัตรา Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์แบบ Native ที่ทดสอบแล้วมากกว่า ห้าสิบ เกมครับมากันที่เรื่องกล้องครับ โดยกล้องของ Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra จะประกอบไปด้วยกล้องหลักเซนเซอร์ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกับกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล และกล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซลครับ และโดยอานิสงส์ของ Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus จะส่งผลให้ Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงถึง แปด เค ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมต่อวินาที และ สามสิบ เฟรมต่อวินาที และอีกทั้งยังจะรองรับ Xiaomi เอ ไอ เอส พี จะประสานการทำงานร่วมกันทั้ง จี พี ยู เอ็น พี ยู แล้วก็ ไอ เอส พี เสริมการประมวลผลภาพถ่ายให้โดดเด่นชัดทุกมิตินั่นเองครับ โดยทางด้านแบตเตอรี่นั้น Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับรองรับการชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ โดยจะใช้เวลาการชาร์จจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ นาที โดยจุดเด่นอื่นๆ คือเฟรมเครื่องผลิตมาจากวัสดุโลหะ โมดูลกล้องปิดทับด้วยกระจกเต็มแผ่นที่ Xiaomi เรียกว่า ดี อี ซี โอ และตัวเครื่องจะรองรับการทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสิบแปด นั่นเองครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra นั่นเองครับ มากันที่ราคาและการวางจำหน่ายครับ Redmi K เจ็ดสิบ Ultra รุ่นปกติจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่สามสี ได้แก่สีดำ สีขาว แล้วก็สีฟ้า และหน่วยความจำอยู่ที่ แรม สิบหก รอม หนึ่ง เทราไบต์ ราคาเริ่มต้นเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ ในขณะที่โมเดลท็อปสุด หน่วยความจำ ยี่สิบสี่ กิก บวกรอม หนึ่ง เทราไบต์ จะเป็นรุ่นที่ collab กับ Lamborghini โดยจะมาในตัวเครื่องสีเขียวและสีส้ม พร้อมกับ box set พิเศษ และธีมเฉพาะตัวนั่นเองครับ โดยเบื้องต้นนั้น Redmi K เจ็ดสิบ Ultra จะวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนก่อน แต่คาดว่าทาง Xiaomi จะทำการรีแบรนด์ออกสู่ตลาดต่างประเทศในภายหลังครับ โดยจะใส่ภายใต้ชื่อ Xiaomi สิบสี่ ที Series ซึ่งตอนนี้ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ก็ผ่านการรองรับจากสำนักงานกสทช.ในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี